ราศีมังกรในช่วงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไร ชาวราศีมังกรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาท่านในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ชาวราศีมังกร จะมีโชคมีลาภอย่างมากมายบุญจะหล่นทับท่านจะรับแต่สิ่งดีๆในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้หยิบจับอะไร ชาวราศีมังกรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูจะมีคนชักโยงให้ท่านไปทำงานที่ดีหรือว่านำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่านก็เป็นไปได้ถือว่า ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะได้รับโชคลาภมาจากทางไกลบางคนนั้นมาจากทางเหนือบางคนก็มาจากทางใต้เอาโชคเอาลาภมาให้กับตัวของท่านในช่วงนี้ท่านจะคบใครก็จะถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านท่านจะมีโชคมีลาภคนที่มาคบกับเรานั้นจะเป็นผู้ที่เอาโชคเอาลาภมาให้ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันจะมีคนชักโยงให้เรานั้นได้ไปทำงาน ที่ดีๆดีกว่างานเดิมก็มีในช่วงนี้ถือว่าเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เป็นญาติกับเราจะนำให้โชคลาภกับเราอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นการงานก็จะได้งานใหม่ๆทำทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะได้ของใหม่ๆทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมทำได้การเงินการทองก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมออยากได้อะไรก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงก็เปิดให้ชาวราศีมังกรได้รับแต่สิ่งดีๆโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการทำมาหากินเงินทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ ทำอะไรก็จะมีเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านดวงของท่านก็จะดีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านก็ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ท่านเคยรอคอยก็จะสิ้นสุดลงสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาสิ่งที่ไหน อันไหนไม่เคยมีก็จะมีอันไหนไม่เคยมีก็จะได้เข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆทางนั้น ในเรื่องของการทำมาค้าขายก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรไปในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านท่านจะรับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนร่ำรวย ได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำก็มีชาวราศีมังกร ก็ถือว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเข้ามาเนื่องด้วยในช่วงของวันที่15จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ อีกหนึ่งดวงจะโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่15ของเดือนมิถุนาอันนี้จะทำให้ชาวราศีมังกรมีความสดใส ทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะกับการลงทุน ท่านจะลงทุนอะไรก็จะได้เงินก้อนเข้ามาหาท่านเรียกว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ไม่มีอะไรมายับยั้งท่านได้ ถ้าหากว่าท่านตัดสินใจทำอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านจะมีคนให้การ สนับสนุนท่านและมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูบางคนทำงานหลวงหรือว่าทำงานรับราชการ ในช่วงนี้ก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมาย มีเจ้านายคอยเอ็นดูและมีเจ้านายคอยรักใคร่ท่าน จะให้ความช่วยเหลือท่านทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าชาวราศีมังกรจะเอ่ยปากอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายนก็ถือว่าในช่วงของวันที่ 15 ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนนี้ชาวราศีมังกรจะทำอะไรก็จะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใส สว่างไสวทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีบางคนได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ โดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้บางคนได้โชคได้ลาภมาจากความฝันหรือว่าได้โชคได้ลาภมาจากตัวเลขก็มีในช่วงของเดือนมิถุนายนที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีเมถุนถือว่าดวงของชาวราศีมังกรจะมีความสดใส โดดเด่นอย่างง่ายดายคนรักคนใคร่ก็ดีบางคนเลิกกันไปแล้วก็จะกลับมาคืนดีกันอีกก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีโชคมีลาภบางคนที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะเจอเนื้อคู่ท่านจะไปพบกันในงานเทศกาลต่างๆจะเป็นเนื้อคู่ที่ดีถ้าหากว่าอยู่ร่วมกันก็จะมีความสุขมีความเจริญมีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองอีกด้วยนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนมิถุนายนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือกวากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าเงินทองนั้นชาวราศีมังกรจะหาไม่ยากเรียกว่าหยิบจับอะไรก็มีผลดีกับตัวของท่านทางนั้นมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องสรรเสริญท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนาเป็นต้นไปถือว่าดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาตัวตนของท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีในช่วงนี้จะมีคนรักใคร่และจะมีคนรักที่เอาอกเอาใจท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร จะมีแต่โชคแต่มีแต่ลาภแต่ในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องปวดแข้งปวดขาอันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการติดเชื้อมาจากผู้อื่นอันนี้ท่านระวังไว้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องออกไปสังสรรค์หรือว่าไปพบปะกับสังคมโดยภายนอกอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าอาจจะมีการติดหวัดมาได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเอาไว้หรือคนในครอบครัวของท่านอาจจะมีการ ติดเชื้อมาจากที่อื่นก็ได้ให้ท่านระวังไว้ อาจจะมีการเสียเงินเสียทองบ้างในช่วงนี้บางคนบางครั้งนั้นต้องไปพบแพทย์ไปพบหมอบ่อยครั้งก็ขอให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไร ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้น จริงๆก็เรารู้แล้วเราระมัดระวังก็จะกลายจากหนักก็จะกลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภดวงของชาวราศี มังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าความดีมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนท่านอีกมากมาย การเงินการทองการงานก็มีตามที่เราบ่งบอกไปแล้วในช่วงต้นๆนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนมิถุนายนชาวราศีมังกรจะเอ่ยปากอะไรทำอะไรก็ย่อม จะมีความสำเร็จทั้งนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือท่านอยู่ท่านทำงานอะไรก็ดีในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือทำงานเกี่ยวกับห้างร้านต่างๆก็ถือว่าดวงของท่านดีบางคนทำงานตามโรงงานก็จะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจกันอีกมากมายบางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้อง อีกมากมายในช่วงของเดือนนี้ถือว่าโชคลาภนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินอีกเช่นเดียวกันถือว่าชาวราศีมังกร จะดีมากๆในช่วงของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปท่านฟังกันแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันนั้นจงใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่าน ได้รับฟังรับชมกันอีกต่อไปในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี